ดีครับ ผมชื่ออีออนนะครับ <laughs> แค่นี้แหละครับ เป่าเป่าครับ กินข้าวยังไม่พากันหลับกันนอนอุ้ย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 หลับอยู่ตรงนี้หมดเลย อุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย อุ้ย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 อันเนี้ย ดูนะคะดูนะคะ แต่หักคัก กินนมแม่อิ่มแล้วก็นอนหลับตรงนี้เลยนะคะ คุณใส่กลับไม่เป็นไปไม่ได้ไปไม่ถูกนะคะโอ้ยเนาะ
ดูได้ค่ะดู
นะคะ <laughs> ตอนนี้หนูดีขึ้นยังกินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้วไม่ค่ะอิ่มเลย
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มเลย
เดี๋ยวแม่ปิดเดี๋ยวแม่เก็บผ้าเข้านะ
ไม่
แม่จะเก็บผ้าเข้าก่อนนะ เอ้ยหนาใหญ่หนาใหญ่หนายันหนาใหญ่หนาใหญ่หนายันเอ้ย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  ตอนนี้นะคะเราก็ได้ย้ายนะคะ ตรงนี้เนาะซาเล้งนะคะไปตรงนู้นนะ FC เพื่อจะแบบให้บ้านเรากว้างขึ้นนะคะ ตอนนี้กว้างขึ้นเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดีเดย์ยกกับพี่ทานเนาะนะคะเพราะยกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อมดลูกเนาะนะคะ อะไรเสี่ยงๆเราจะไม่ทำนะคะ FC เราจะไม่ทำนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงที่บ้านเรานะคะ อ่ะ เราไปดูนายช่างก่อน นำทีมในมุกตาพาเพลิน
หนูอ่ะ
อยู่ไหนลูก
หนูจิ้วจิ้วอ่ะ
อันนี้พ่อไม่เก็บอันนี้อีกแล้วเนี่ย
ไหน
อันตราย ก็เสียบไส้
ไม่ไหน
อุ้ย อะไรเนี่ย
แอบซ่อน ไม่ไง โป้
อัปเดตนะคะ
โป้ง
ปัง
ไอ้
ฝนไม่ตกหรอก
ปืนหนูอ่ะ
ฮะ
หมาเข้าไปบอก
นี่คือเป็นการต่อนะคะต่ออีกนะคะ จากดีๆนะคะ
ปืน
อย่าพากอะไรเอาอย่าอายเพื่อน
ปืนอ่ะ
ปืนหนูไว้ไหน
แถวบ้านเดียดีเดเรียกกันตามกระเยิมนะครับผม FC
ปืนหนูไปไหน
แต่ FC ผู้ใหญ่ใจดีเราบอกว่าเอาตามจินตนาการดีเดเลยนะ
แต่แถวบ้านดีเดเรียกว่าตามกระเยิมครับ
ใช่ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวเล่นทรายแม่เช็ดตัวให้แล้วหยุดเลยค่ะ
ไหนไม่ไหนอ่ะ
ปืนน้องอยู่ไหนเห็นปืนลูกปะ
บอลู
บ่เห็น เดี๋ยวแม่พาไปหา เราถ่ายคลิปทำงานพ่อก่อนอัปเดตเย็นนี้นะคะถึงไหนแล้วนะคะ
อันโทเอ้ยในตรงนี้ก็ไว้ให้ออยเอาเต้นอย่างนี้นะครับผม
อาบน้ำเต้นดูลูกค้าด้วยนะคะดึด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 
<laughs>
อย่าวิ่งไปลูกอย่าวิ่งไป ด้านนี้สว่างอยู่นะคะด้านนี้ก็ไม่ได้มืดนะคะ เนี่ย อย่าเล่นทรายลูก <coughs>
อันนี้ก็ไว้ให้คนมาส่องดูนะครับ
หรือเราส่องดูคนก็ได้นะคะ
<laughs>
ส่อง
ไม่เดี๋ยวก่อขึ้นนี่เลย
โอ้
ดูครับ
เดี๋ยวเจ้าของที่ก็จะว่าเอาตามสันดานเลยนะ
พอแล้ว
<laughs> นะคะ
จอหลังคาก่อขึ้นนี่เลย
นั่นแหละเอาตามสันดานพวกเจ้าเลยนะ <laughs> เห็นว่าเพื่อใจดีกันได้เนาะนะคะ ก็เป็นกันเองกับข้าวบันลูกหลานเลยอีหลีด้วยค่ะ
ก็ตักใช้ได้อยู่ ตักแต่ครั้ง
วันนั้นใครมายืมรถนะ หลานคุณยายเนาะหลานพิธานมายืมรถนะคะ
ไปทั้งวัน
เราไม่รู้นะคะว่า
บ่ต้อง
นะคะ
ไปทั้งวันไปทั้งวัน
ไปทั้งวันนะคะ ตรงกันเป็นยังเนี่ย
อย่าห้าว
ไม่ต้อง
ไปเช้ากลับมาค่ำ
เกือบ
ได้ไปเรียนได้ในไงโลก
อะไร อะไรนะ
ตอนที่สอง
อะไรนี่นะ
ตอนที่สอง
เรื่องที่สองค่ะ
เอาลองเอเคโซ
เรื่องที่สอง
คาบูชิโน อาราปิกา
เราจะเสร็จไหมเนี่ย
อารา
เราจะไม่เสร็จนะวันนี้นะคะ อยู่แล้ว
เจ็บหัว
เจ็บหัวนั่นแหละตัวเองไม่สบายอยู่เข้าไปนอนไป
ดูตื่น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 
ทุกอย่างเรา
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ยเจ็บ
เจ็บอะไรลูก
โอ้ยจะเป็นหลับจะเข้า
เนี่ยต้องเต้นแบบนี้ไม่ท่าด้วยตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
ตายบ่เลี้ยวมันเนี่ยพ่วนพ่วน <laughs> ทำไมกระดุมน้องหลุดหรือเปล่าทำไมคอเสื้อไปติดเตื่อยอ่ะ
ไม่เปื่อย
ไม่เตื่อยได้ไงกระดุมคอเสื้อหลุด
โอ้ยถล่ม
ร่วงเหรอ
มันเลื่อมมาทางพี่หลายเนาะ มันต้องเนให้ดีๆโอ้ตรงตัวนี้ นะคะได้ค่ะได้
หนูช่วย หนูช่วย
เป็นข้าวเป็นก้าวเป็นองค์เป็นเนื้อ ช่วยอะไรช่วยอะไรลูกช่วยอะไร
ไม่ต้อง
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่มาชมคลิปน้องมุกตาพาเพลินเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยเด้อนะคะ
วุ่นวายช่วยวุ่นวาย
นะคะ ก็คือตาเห็นเลยเนาะความหยุ่งความยากนะคะ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะคะคอนเทนต์เราก็ทำรอจนกว่าบ้านจะมาเนาะนะคะ เนี่ยนะคะถ้าเฝ้าหลายก็ไม่ได้มันเป็นสร้างนะคะ รีบไม่ได้ค่ะไม่ใช่ช่างนะคะดีๆไม่ใช่ช่างนะคะ เอาค่อยๆทำไปค่ะนะคะอันไหนไม่ถูกต้องเราค่อยแกะใหม่เนาะ
ไม่เอาไม่ทำแล้วหรือทำครั้งเดียวพอ สวยไม่สวยก็ช่าง
ไม่ได้
นะครับ
เราจะปูกระเบื้องเลยนะคะอุ้ย
<laughs> ปูกระเบื้องด้วย FC
นี่แหละ บัญญัติปูกระเบื้องเลยเป็นจะครัวมันเนาะ
ถูกต้องไม่เหเลย
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะมุกตาเนาะ
อันนี้ที่เราทำไม่สวยก็คือเราติดกระเบื้องไปเลยครับผม FC เฮ้ยมุกตาอย่าไปขยับของพ่อดิ
กากากา
สิเลี้ยวบนน้องมันนี้นะ เอาซ้ำมันได้ก่อนมือนี้เพราะว่าก่อสูงบ่ได้
เดี๋ยวกอสิกอนี่ไว้
มันสิล่มนะคะ
แงนถูกต้องครับผม
ค่ะ วันนี้เอาได้แค่นี้ก่อนนะคะ
มุกตาออกมาก่อนลูก
แต่ก็ไม่ยากค่ะถ้าเราก่อด้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพังตรงนู้นออกมานะคะ ทะลุหากันเลยนะคะตอนนี้ก็เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็ปูกระเบื้องนะ
อันนี้เราก็ติดกระเบื้องไปเลยครับผม FC
ใช่มันก็จะเป็นงานรีโนเวทนะคะแบบว่าโดยฝีมือนะคะฝีมือคิดเองทำเอง
อันนี้เราก็ติดหินกาบไปเลยนะครับผมจะได้สวยๆด้านนอก
อยากบอกว่าเจ้าของเฮือนมันไม่เห็นเฮือนมันก็หัวแล้วหัวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็สิเว้ายังบ่ได้แหละมั้ง
หน่อย
โอ้ย นะมันก็หัวเนาะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หัวเล็กน้อยมันนี้มันเห็นยังนะ
เรื่องของกันหน่อยครับผม
แต่ก็ยังดีก็ไม่มีใครมาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ
แมนโอ้สภาพมันกัน
ไม่มีใคร เข้ามาแล้วไม่มีใครมาอยู่นะคะมันก็จะทำให้แบบมืดตรงนี้จะมืดนะคะแต่ก็ขอบคุณ
ใครก่อนแต่สมัยมาแรกๆอยู่
FC ค่ะผู้ใจดีที่ติดตั้งไฟให้เรานะคะ
ครับผม
อันนี้ก็น่าจะเป็นของพี่วลีนะคะ
ใช่แล้วนะฮะ
ค่ะนะคะ FC พี่วลีแล้วก็น้องนั้นก็เป็นของ
FC ครับดูนี่ครับผม
เจ้าของโครงการนะคะน้องนั้นก็เป็นของเจ้าของโครงการนะคะ
FC ครับ ดูนี่ครับผมมุกตาลงไป
โอ้ย ยัง โอ้ย นี่แหละเป็นยังไม่ยังบ่เลี้ยวนะคะ FC พ่อแอมว่าถ่ายคลิปยังไงก็สิเป็นซี่แหละ
เมื่อก่อนดีๆเคยดูซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับผม
บ่เลี้ยวแน่นอนบ่เลี้ยวแน่นอน พอแล้วมุกตาไม่ต้องตัวเองไม่สบาย เดี๋ยวตีลังกาน้ำพอ เก็บหน่อยเก็บเลย ไม่ใช่อะไรหรอก ตัวเองเราจะล้มทับ <laughs> ล้มเสียบเดินมาเอาดีๆเป็นไรเงียบๆ
ด่าหมาก่อน
ทำไมถึงเลือดไหลใช่ไหม
ให้มันเป็นเงียบๆ
ไปคำห่าง
มุกตามันจะถล่มของพ่อไหม
มาเลี้ยวมาเลี้ยวมาภาษีจะเข้าน้ำแน่นั่น <laughs> เลี้ยวมาภาษีจะใส่บริการน้ำแน่ <laughs> ของน้ำ
ฮะ อะไรนะ ว้า
เนี่ยนะคะ รีโนเวทแบบสูตรเราไม่ละค่ะนะคะ FC <laughs> เราจะไม่เราเรียนแบบใครนะคะคิดเอง
คิดเองทำเองครับผม
คิดเอง คิดเองเออเอง
ไม่ดู YouTube ด้วยครับ อ๋อดู
มันจะทับน้องมาออกมา
ไป
มานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้แค่นี้นะคะ FC ไปเอาพาน้องหนีจากเดียก่อนเด้อเดี๋ยวจะไม่เสร็จเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนเนาะจะครึ่งนึง เกินครึ่งนะคะแล้วเราก็จะมาอัปเดตกันพรุ่งนี้นะคะ
เห็นไหมแล้วมันถล่มเลย
ใช่ค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีเนาะนะคะ
ดูนี่
ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ
ดูนี่
บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบายกันบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
ดูนี่
ย
ไอ้มันก่อนเลย
มุกตา